นี่
น้องเบสทำอะไร
อืมอ๋อก็ระบายสี
ระบายสีอะไรคะเนี่ย
ระบายสีนี้
นี่คือรูปอะไรเอ่ย
รูปผู้หญิง
เนี่ยรูปผู้หญิงอะไรคะ
ใช่ มีโบ
มีโบและอะไรอีกเอ่ย
มีตั้งหู
ไหนต้มหูอยู่ตรงไหนอ่ะ
สองข้าง
ต้มหูสองข้างเลยเหรอคะ
อันนี้อันนี้
อืมโบอยู่ตรงไหนเอ่ย
โบอยู่ ข้างหลัง
โบอยู่ด้านหลังเหรอคะโอ้โห
แล้วนี่ก็แขนอยู่ตรงนี้
ไหนแขน
นี่ แขนสองข้างมันยังติดผมอยู่
อืมเหรอคะ นี่วาดเสร็จหรือยังคะเนี่ย ยังเหรอคะ อืม
นี่
รูป ผู้หญิงเหรอคะลูก รองเท้าอ่ะมีรองเท้าใส่ไหมเอ่ย
นี่ไงรองเท้าสีแดง
ไหนไหนไหนชี้ให้แม่ดูซิ
เนี่ย
อืม
เท้าสองข้าง เท้าติดกันละตัวนี้อยู่อ่ะ
อืม แล้วอันนี้คืออะไรอะคะอธิบายให้แม่ฟังสิเนี่ย
อ๋ออันนี้คือเอาไว้ที่มาเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงแต่เขาก็ไม่รู้มันคืออะไร
อ้าว ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วมันคืออะไรอ่ะลูก
มันจะวิเศษให้มันเป็นเจ้าหญิงได้
เป็นเจ้าหญิงเหรอคะ
ใช่เจ้าหญิง
อะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรคะเนี่ยนี่คืออะไร
ฮะ อันนี้ก็ไม่รู้
อ้าว
ไม่
หนูไม่รู้เหรอคะ
ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหรอ
ใช่ ผู้หญิงตอน
แม่เนี่ยนะคะ อันไหนนี่ใส่รองเท้าหรือเปล่ารองเท้าสีน้ำเงินหรือเปล่าเนี่ยนี่คือขาหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ
อันไหนคือขาเอ่ย
อันนี้คือขา
ขาสีแดงเหรอคะ
ขา ใช่ขา สีผิว
สีผิวเขาเหรอคะ
เอาไว้ใส่อันนี้ถุงเท้า
อ๋อถุงเท้าเหรอคะอ๋อใส่ถุงเท้าเหรอ
ถุงเท้ากับรองเท้าด้วยเขาจะออกไปข้างนอกไปโรงเรียน
อ๋อ เขาออกไปข้างนอกไปโรงเรียนเหรอคะ
แล้วเขาก็ซื้ออะไรมาด้วย
ไหน
นี่
มีอะไรคะเนี่ยมีกระเป๋านักเรียนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่กระเป๋านักเรียนมันคือวิเศษให้มาเป็นเจ้าหญิงได้
โอ้อะไรนะเป็นเจ้าหญิงได้เลยเหรอ
ใช่
หนูวาดน่ะเหรอ
ใช่ที่ผู้ใจมามาตัวนี้แล้วก็ ผู้ชายก็เป็น
เป็นไรคะ
ผู้ชายก็เป็น เจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิง
ที่มา ได้เจ้าหญิงแต่งงาน แต่งงานกับเจ้าหญิง
นี่กระโดดทำไมอะคะ
อ๋อ
อันนี้วาดเสร็จหรือยังคะเนี่ย
ก็ ยัง
โอ้ยังไม่เสร็จอีกเหรอคะเหลืออะไรเอ่ย
เหลือ
เหลืออะไรคะ
ไส้คอ
อาวาดให้เสร็จเลยค่ะ เหลือสร้อยคอเหรอคะ อื้อฮือ
นี่
ไหนสร้อยคอลูก
นี่นะ
ที่จุ่มๆที่ตรงนั้นน่ะเหรอ อันนี้คือสร้อยคอเหรอลูก
ไส้คอ
ลูกกระตาอยู่ตรงไหนนะไหนชี้ให้แม่ดูซิลูก
นี่สองข้าอยู่นี่
ไหนคะไหนลูกกระตา อ๋อมีคิ้วหรือยังคะ
คิดว่าชมพู
อันเนี้ยเหรอลูกเหรอใช่เปล่า
ค่ะ
อ๋อนี่คือคิ้วเหรอคะ นี่เสร็จหรือยังคะเนี่ย
ยัง
ยังแล้วเหลืออะไรคะ
เหลือ
เหลืออะไรเอ่ยอ่ะมานั่งมานั่งวาดให้เสร็จเสร็จ
เหลือ แก้ว
มีต้นไม้ดอกไม้ด้วยไหมคะเนี่ย
ไม่ เขาไปโรงเรียนแล้วเขาไปใน เดี๋ยวที่บ้านโรงเรียนแล้ว
ที่โรงเรียนเหรอคะแล้วที่โรงเรียนมีอะไรคะลูก
มีให้เล่นกัน แล้วก็มีให้กับต้นแอปแล้วก็เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือไปโรงเรียนเรียนหนังสือ เหรอคะ อันนี้เหลืออะไรคะยังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
ใช่เหลือแก้ว
เหลือแก้มอ๋อ
นี่
อืมแก้มเหรอคะ อืมค่ะ แล้วอะไรอีกคะ <chuckles>
แล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ ไหนไหนขอโชว์ผลงานให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่ลูก
หยิบหยิบโชว์ผลงานให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
จะ
ทำไมไม่ได้ขอคุณแม่ดูหน่อยนะโอ๊ยมันยังไม่แห้งเลยอะ
แก้ไม่
ใช่ๆมันยังไม่แห้งอะค่ะลูกมันเป็นน้ำเนาะ
ใช่
เนี่ยเหรอผลงานน้องเบสเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่
เป็นรูปผู้หญิงเหรอคะเนี่ย
ผู้หญิง
อ๋อ รูปผู้หญิง แล้วอันนี้คืออะไรอะ ขอ อ ขอ ขออีกรอบหนึ่ง นั่นคืออะไรนะคะ
อันนี้คือ
คืออะไรคะเนี่ย
ปลั๊กไฟ
อ้าว แล้วทำไมวาดปลั๊กไฟอะคะ
ไม่ใช่ว่าปลั๊กไฟนะคือว่าปลั๊กไฟ
เห็นไหมคะ อะไรคะ
ว่าปลั๊กไฟคือ
มันเป็นยังไงคะ คืออะไรคะ ค่อย ๆ ใจเย็น ๆ ค่ะ อย่ากระโดดค่ะ
ว่าปลั๊กไฟมันคือวิเศษให้มาเป็นเจ้าหญิงได้แล้วแล้วคนนี้ก็จับแล้วคนนี้ก็เป็นเจ้าหญิงลูกหลานเป็นเจ้าหญิงมีมงกุฎสวยๆแล้วก็ผมยาวๆด้วย
อืม โอ้ โอ้โฮ ผมยาวสีอะไรคะผมอะ
ดีทอด
อ๋อ ผมสีทองเหรอคะ แล้วตั้งชื่อให้เจ้าหญิงหรือยัง
มัน
เจ้าหญิงชื่ออะไรเอ่ย อะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อเชอรี่ <chuckles> อ้าว ๆ ๆ ทำดี ๆ ค่ะ <chuckles> ไม่เอา นั่งดี ๆ ค่ะ เจ้าหญิงชื่อเชอรี่เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เจ้าหญิงชื่อเชอรี่ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก อ้าว แล้วเจ้าหญิงต้องมีมงกุฎไหม วาดมงกุฎหรือยัง
ว่า
หือ
ว่ามงกุฎแล้ว
ไหนแม่ไม่เห็นเลย มงกุฎตรงไหนเอ่ย
ผู้หญิงต้องแต่อันนี้กับอันนี้มาคือกระต่ายกระต่าย
กระดาษค่ะ
กระต่ายค่ะเรา
แล้วก็ แล้วรอยกำแพงคืออะไรคะ รอยกำแพงน่ะ รอยกำแพงคืออะไรคะน่ะ เอา ทำดี ๆ หนู หนู เอาไประบายสีตรงกำแพงด้วยเหรอคะ ไม่เอานะ มันเปิดเนี่ย เดี๋ยวจะเอาอะไรเช็ดคะ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดออกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ สนุกไหมคะ ชอบไหม ชอบไหม ระบายสีอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วแขนก็มีถุงมือแล้วก็มีสร้อยคอด้วย
อืม อืม ๆ โอเคค่ะ
แล้วก็ มีอะไรรู้ไหม
อ่า มานั่งดี ๆ มาคุยกับแม่ดี ๆ สิ อย่ากระโดดนะ มันจะได้รู้
แล้วมีอะไรรู้ไหมแขนอะ
มีอะไรคะ
มีถุงมือแล้วก็
แล้วก็อะไรเอ่ย
แล้วก็
ก็อะไรคะ
แล้วก็
<chuckles>
มีแหวนสวยๆเย้
อื้อฮือ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่ะ น้องเบสมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะลูก ทำดี ๆ ค่ะ สวย ๆ ค่ะ อยู่เฉย ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามชมน้องเบสท์ศรัญญาค่ะ
สวัสดี